สวัสดีครับนักเรียนจากคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของเลขฐานไม่ว่าจะเป็นการเทียบเลขฐาน การเขียนเลขฐาน และการแปลงเลขฐานต่างๆ ให้เป็นเลขฐาน10ซึ่งในคลิปนี้ครูจะมาพาพวกเราแปลงเลขฐาน10ให้เป็นเลขฐานต่างๆ ซึ่งจะมีวิธีการทำอย่างไรนั้น เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยครับ การแปลงเลขฐาน 10 ที่เป็นจำนวนเต็มให้เป็นเลขฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฐาน 2 ฐาน 8 และฐาน 16 ทำได้โดยนำเลขฐาน 10 มาหารกับเลข 2 กรณีแปลงฐาน 10 เป็นฐาน 2 หรือนำเลขฐาน 10 มาหารกับเลข 8 กรณีที่แปลงเลขฐาน 10 เป็นฐาน 8 และนำเลขฐาน 10 มาหารกับเลข 16 กรณีที่แปลงเลขฐาน 10 เป็นเลขฐาน 16 เศษที่เหลือจากการหารแต่ละครั้งจะเป็นคำตอบที่ต้องการ และจะต้องนำเลขฐานต่างๆ เหล่านั้นทำการหารไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้จำนวนเต็มเป็นศูนย์การหารแต่ละครั้งได้ผลลัพธ์2ส่วนคือ จำนวนเต็มกับเศษ ซึ่งเมื่อหารแล้วไม่มีเศษก็ให้เขียนศูนย์คำตอบที่ต้องการก็คือค่าของเศษในการหารแต่ละครั้ง โดยการเขียนเรียงลำดับจากล่างไปถึงเศษตัวแรก และนั่นก็เป็นหลักการในการแปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นเลขฐานต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวอย่างที่ 1 ให้แปลงเลข 15 เป็นเลขฐาน 2 วิธีทำนำ 15 มาตั้งแล้วหารด้วย 2 2 หาร 15 ได้ 7 2 7 14 ลบออกเหลือเศษ จากนั้นนำ 2 มาหารต่ออีก 2 เท่าไหร่ได้ 7 2 3 เป็น 6 ลบเศษ 1 จากนั้นหารด้วย 2 อีก 2 เท่าไหร่ได้ 3 2 1 เป็น 2 ลบกันออกมาเหลือเศษ 1 หารต่ออีก หารด้วย 2 2 เท่าไหร่ได้ 1 ไม่มี 2 0 ได้ 0 1 ลบ 0 เศษ เพราะฉะนั้นเวลาตอบให้ตอบจากเศษตัวสุดท้ายคือตอบจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ ตอบจากล่างขึ้นบน 15 หาร 10 เท่ากับ 1 1 1 1 หาร 2 ตัวอย่างที่ 2 ให้แปลง 25 ฐาน 10 เป็นเลขฐาน 2 วิธีทำก็เหมือนกับตัวอย่างที่ 1 นะครับ ก็คือเอา 2 มาหารไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตัวหารเป็น 0 ก็เขียนเลยครับ 25 หารสั้นนะครับ หารด้วย 2 2 เท่าไหร่ได้ 25 2 12 เท่ากับ 24 ลบกันเศษ 1 นำ 2 มาหารอีก 2 เท่าไหร่ได้ 12 2 6 เป็น 12 ลบกันเศษ 0 2 เท่าไหร่ได้ 6 2 3 เป็น 6 ลบกันเศษ 0 2 เท่าไหร่ได้ 3 หารต่อไปอีก 2 เท่าไหร่ได้ 3 2 1 เป็น 2 ลบกันเศษ 3 ลบ 2 เศษ 1 หารต่อไปอีกครับ 2 เท่าไหร่ได้ 1 2 0 ได้ 0 1 ลบ 0 เหลือเศษ 1 สิ้นสุดแล้ว หารต่อไม่ได้ เวลาตอบจากข้างล่างขึ้นข้างบน ก็จะได้เป็น 25 หาร 10 เท่ากับ 1 1 0 0 1 หาร 2 นี่ก็เป็นการแปลงเลขจากฐาน 10 ให้เป็นฐาน 2 นะครับ ต่อไปการแปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นฐาน 8 หลักการเดียวกันมาดูกันเลยครับ ตัวอย่างที่ 3 ให้แปลงเลข 33 ฐาน 10 เป็นเลขฐาน 8 วิธีการก็คือนำ 8 มาหารตลอดจนกระทั่งหารไม่ได้ แล้วก็ นำเศษที่ได้จากการหารมาเป็นคำตอบ ก็จะเหมือนกันกับเลขการแปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นฐาน 2 33 หารด้วย 8 8 เท่าไหร่ได้ 33 8 4 8 4 32 ลบกันเศษ 1 หารอีก หารด้วย 8 8 เท่าไหร่ได้ 4 มีไหมครับ ไม่มี 8 0 ได้ 0 ลบกัน 4 ลบ 0 เศษ 4 ดังนั้น 33 ฐาน 10 เท่ากับ 41 ฐาน 8 เข้าใจไหมครับ หลักการเดียวกันกับการแปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นฐาน 2 แต่นี่เราแปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นฐาน 8 เราก็เลยต้องเอา 8 มาหาร ตัวอย่างที่ 4 ให้แปลงเลข 98 ฐาน 10 เป็นเลขฐาน 8 วิธีทำเหมือนเดิมนะครับ เอา 98 ตั้งแล้ว หารด้วย 8 8 เท่าไหร่ได้ 98 12 8 12 12 8 เป็น 96 98 ลบ 96 เหลือเศษ 98 ลบ 96 เศษ 2 จากนั้นนำ 8 มาหารอีก 8 เท่าไหร่ได้ 12 มีไหมครับ ไม่มี 8 1 เป็น 8 12 ลบ 8 เศษ 4 หารต่ออีกครับ 8 หาร 1 ได้ไหม 8 หาร 1 ไม่ได้ 8 เท่าไหร่ได้ 1 ไม่มี 8 0 ได้ 0 1 ลบ 0 เศษ เพราะฉะนั้น 98 ฐาน 10 เท่ากับ 1 4 2 ฐาน 8 พอจะเข้าใจไหมครับ ผ่านมาแล้ว 4 ตัวอย่าง ต่อไปจะเป็นการแปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นเลขฐาน 16 ตัวอย่างที่ 5 ให้แปลงเลข 62 ฐาน 10 เป็นเลขฐาน 16 วิธีทำก็คือนำ 16 มาหารไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอาเศษมาเป็นคำตอบ 62 หาร 16 วิธีทำก็คือนำ 16 มาหาร 62 หารต่อกันเรื่อยๆครับ 16 เท่าไหร่ได้ 62 ก็คือ 16 3 ลบได้ผลลัพธ์คือ 48 62 ลบ 48 เหลือเศษ 14 หารต่ออีก 16 16 เท่าไหร่ได้ 3 มีไหมครับ ไม่มี 16 0 ได้ 0 3 ลบ 0 เศษ 3 สังเกตนะครับเลข 14 14 ในฐาน 16 นะครับ 14 ในฐาน 16 ก็คือ e นั่นเองนะครับ เวลาตอบก็จะได้เป็น 62 ฐาน 10 เท่ากับ 3e ฐาน 16 อีกหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างที่ 6 จะเป็นตัวอย่างสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ให้แปลง 262 ฐาน 10 เป็นฐานวิธีทำก็คือนำ 16 นะครับ หารด้วย 262 16 เท่าไหร่ได้ 2 16 16 256 16 16 เป็น 256 ลบกันเศษ 6 หารต่อไปอีก 16 16 1 เป็น 16 ลบกันเศษ 0 ต่อไปหารอีก 16 เท่าไหร่ได้ 1 มีไหมครับ ไม่มี 16 0 ได้ 0 ลบกันเศษ 1 เพราะฉะนั้น 262 ฐาน 10 เท่ากับ 106 ฐาน 16 จากทั้ง 6 ตัวอย่างที่ผ่านมานี้นะครับ ก็เป็นการแปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นฐานต่างๆ ที่พวกเราได้ชมกันในคลิปนี้ก็จะเป็นการแปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นฐาน 2 แปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นฐาน 8 แล้วก็แปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นฐาน 16 นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่พวกเราชมคลิปนี้จบไปแล้วนะครับ ครูก็อยากให้พวกเราลองฝึกตั้งโจทย์ แล้วก็ลองแปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นเลขฐานต่างๆดู ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะครับ ให้พวกเราย้อนกลับไปดูคลิปนี้ แล้วก็ดูหลักการในการแปลงเลขที่ต้นคลิปที่ครูได้เอาให้พวกเราได้ดูนะครับครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกคนนะครับ จะเข้าใจและก็สามารถแปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นเลขฐานต่างๆได้สำหรับในวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Audio Jungle.